สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ณ ตอนนั้นนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะ เพราะว่ายุคนั้นคือเพื่อนๆทำกันเยอะไงคะ ฉีดใหม่ๆอ่ะ มันสวยกันทุกคนค่ะ แล้วก็ปัญหามันไม่ได้เกิดณตอนนั้น แต่สัก อ่ะ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีให้หลัง ปัญหามันเพิ่งเกิด เราก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็ถือว่าเตือนเลย ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะเนี่ยทำเป็นฟิลหมอกระเป๋า ถ้าตอนนี้บอกตรงๆว่าให้ดูข่าวสารให้ดีๆ แล้วก็มันมีสื่อหลายสื่อ อยากให้ให้อยู่ในการดูแลแล้วก็คำแนะนำของแพทย์จริงๆ เนี่ย
Forever wild and free.